สวัสดีจ้า
อ้าว สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรแต่เช้าเลย
วันนี้น้องแป้งมาส่งของค่ะส่งดีวัวกับพริกลาบค่ะ
ครับ อ๋อเอาดีวัวกับพริกลาบมาส่งนะครับของเราก็มาส่ง
วันนี้รอบเช้านะคะ
จ้ามาส่งรอบเช้าอุ้ย
มีรอบเช้ากับรอบเย็นนะคะ
ร่วง จ้า วันนี้มีกี่เจ้าดูดิไปถึงไหนบ้างเนี่ยวันนี้พริกลาบเรากับดีวัว
ดีวัว
มาส่งทุกวันนะครับวันละ2 รอบ
ค่ะ
นะ
ดีวัววันตอนรอบเช้ามี
นี่ไป
ค่ะ
โอ้มี นครราชสีมานะครับ มันมีคุณเกียงไกรปทุมเนี่ย ใครอีก พี่มานิตนะครับบางเขนกทมนะใครนี่ใครเนี่ย คุณพี่ธีรวัฒน์นะครับโอ้แม่จันปะซางวันนี้ผมก็จะไปแม่จันอยู่นะ <laughs> ไม่บอกจะได้ไปส่งให้ เนี่ยบริษัทแกรนเอเชียสตีลชลบุรีครับวัฒนิคม นี่อะไรเนี่ย นี่
นาตี
คุณ นัทธิสานนทบุรีแล้วก็มีพริกลาบไปอีกหลายที่อ่ะ
พริกลาบสามเจ้า
สามเจ้าคุณวันนี้จะไปไหนกันนะ จะไปส่งดีวัว
จะส่งดีวัวแล้วก็ไป
ไปเที่ยวแม่สาย
จ้ะ ของ
ไปเที่ยวแม่สายด้วยวันนี้มันหยุดก็ เอาของมาส่งเสร็จแล้วก็ วันนี้ตอนเที่ยงอาจจะไม่ได้มาส่งของในวันนี้นะอาจจะรวบรัดไปส่งให้พรุ่งนี้เช้าด้วยกัน รอบเดียวเลยครับวันนี้รับออเดอร์ต่อ นะครับใครสนใจก็สั่งได้ ฝากด้วยครับเนอะบริษัท JNT ครับครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวแม่สายกันวันนี้มีอะไรบ้างก็รอติดตามนะครับสำหรับทริปนี้ครับเที่ยวแม่สายทริปเล็กๆไปถึงนะครับถนนบายพาสนะครับบายพาสถนน R3A ครับนะ คุณที่โรงเรียนก็อยู่ตรงบู๊นะมีโรงเรียนมีที่ตรงนี้กับเขาด้วยนะติดแต่ถนนเลยครับหน้ากว้าง50กว่าเมตรนะซื้อที่รอบกรที่ผมเคยมารีวิวนะครับ เขาขายตอนนั้นอะ ได้ละล้านนะตอนนี้ล้านกว่าแล้วครับตอนเมื่อก่อนตอนมาซื้อนั่นเขายังไม่ได้ อะไรนะเขายังไม่ได้ ทำเทถนนเนี่ยมันเป็นแค่ดินแดงนะตอนนี้เขาเรียบร้อยนะครับเขาจะขายกันอยู่นี่เอาดีมาส่งร้านลาบก้อยซอยจุพ่อหลวงดาวครับนี่ ร้านลาบซ่า5 ดาวครับ เป็นเถียงนี่แหละ ปกติก็ส่งตามร้านค้าแล้วก็ส่งตามร้านลาบนะครับ วันนี้ก็แกบอกโอ้ยคนมาถามหานานแล้วหมด เป็นเดือนแล้วลุงเด่นก็ลืมมาหานะนี่ครับ กำลังคุยกันอยู่ใครจะขายที่ไม่รู้นี่กำลังดูกันอยู่ <laughs> นี่ลาบซ่า5 ดาวครับคุณ ลาบซ่า5 ดาวเอาดีลุงเด่นมาส่ง พ่อหลวงดาวสวัสดีครับพ่อหลวงดาว เป็นจังไดครับขายม่วนขายดีบ่ช่วงนี้
ดีอยู่ครับดีดี
ดีลุงเด่นบดเลยบ่
ครับเบิดแล้วครับเบิดแล้ว
ทำหาแต่ลุงเด่นอันมา
เพราะว่าขาด
ครับ
หลายงวดแล้ว
ครับ ครับใครมาเส้นนี้ไปถนนบายพาสตัดใหม่ R3A นะครับมุ่งหน้าสู่อำเภอเชียงแสนแวะมาอุดหนุนได้ครับร้านลาบซ่า5 ดาว ลาบขมๆมีลาบมีก้อยมีซอยจุครับนี่มาอุดหนุนกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาดีลงไว้ขายที่นี่ด้วยนะครับใครไปใครมาก็
เสืออยู่นี่เด้อ
ครับ
บางคนก็
ถ้าใครต้องการดีลุงเด่นก็มาเอาตรงนี้เลย
ครับ
ลาบแซ่บๆก็อยู่
ครับครับครับ
ไปกินลาบกินยังก็ได้
แต่ว่าแล้วก็นั่ง
1,000 บาทแม่
อันนี้ของ
อันเดียว
นั่งเที่ยงฝากมา
โอ้
มันเงินคนละส่วน
คนเอามาตัดหญ้า
ครับมันเงินคนละส่วน
ครับครับครับ
ก็เลย
อัน
ครับดีโรงเรียน
ถ้าแม่ได้ขายเนื้อมันไม่ขายเนื้อขายน้ำกินเนาะ
ปลาบ่ได้ละเดี๋ยวนี้
ครับ
มันต้องอยู่ประจำ
โอ้ขายดีครับขายดีลาบซ่า5 ดาวเนาะไปแล้วครับบุหลวงดาวบุหลวงไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวคลิปหน้าก่อนจะพาช่องครัวลุงเด่น Family มาถ่ายคลิปกิน
กินลาบเหรอ
ลาบซ่า5 ดาว เป็นยังไงชอบเหรอ
ฮะ ชอบอยู่นะแต่ว่า จำศีลมาหลายปีแล้ว
ไม่กินเนื้อ
ไม่กินเนื้อ ไม่ได้กินเนี่ยเดี๋ยวนี้
พูดแล้วโอ้บรรยากาศดีครับ นะไปมุ่งหน้าสู่อำเภอเชียงแสนครับ
กินลาบทำยังไงนะ
ครับผมขมแล้วใส่ดีลุงเด่นเนาะใส่โอ้ผักแว่นไหม ดูเขาเก็บผักแว่นมานั่นน่ะ
ธรรมชาติไงแถวนี้
พูดนะ โอ้ยผักแว่นไหมเดี๋ยวเปิดกล้องเปิดเนี่ย เปิดกระจกเนี่ย โอ้ผักแว่นบอกครับนะ
เจ้า
โอ้คืองามป้าเถอะผักแว่นเขาน้ำพริก
กินกับยำนอเนาะ
น้ำยำนอน้ำพริกป่าเนาะโอ้ส่วนบุหลวงดาวนี่มันธรรมดาเว้ย
ปลูกทุกอย่าง
ไปแล้วครับมุ่งหน้าสู่ถนน R3A ถนนเส้นนี้ตัดใหม่นะครับ จาก เขาจะทำเป็นถนนสาย R3A จากกรุงเทพไปคุนหมิงเลยนะครับนี่ ที่ไทยนี่ทำเสร็จแล้วครับมุ่งหน้าสู่อำเภอเชียงของได้เลยนะครับสู่สะพานมิตรภาพแห่งที่4ครับนี่
ออกมาอยู่หลายเลย
นะครับเข้าเขต อำเภอแม่สายนะเดี๋ยวมาดูวันนี้หน่อยว่าแม่สายนี่ เงียบหรือว่าคนยังพอมีอยู่นะครับเข้าเขตอำเภอแม่สายนะครับ โอ้ นกกระเหว่าร้องมาถึงก็กระเหว่าร้องเลย ตอนนี้เรามาถึงอำเภอแม่สายแล้วครับนะก็ จะซื้ออะไรดีไปดูก่อนอย่างแรกเลยที่จะมาซื้อวันนี้รู้ไหมอะไร
อะไร
ยาเกียร์กาวดักแมลงวันมันจะเข้าหน้าร้อนแล้ว มาจอดรถที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่สายนะครับก็ มาที่นี่ต้องสวมแมสกันหน่อยนะครับก็
ยังไม่ได้
ทุกที่ คือเป็นช่วงนี้ก็ ไปไหนก็ป้องกันตัว save ตัวเป็นเรื่องธรรมดานะครับก็ แต่ของน้องฝ้ายหมดเดี๋ยวแวะไปซื้อร้านข้างหน้าให้แล้วกัน ไป ครับเมื่อกี้ขับรถมาตลาดคึกคืนอยู่นะ รถมาจอดเต็มอยู่นะ
คนเยอะอยู่นะ
ก็ยังพอมีคนอยู่ครับ นะครับ ไปไหนก็ทิ้งระยะห่างนะครับช่วงนี้ทิ้งระยะห่าง ใส่แมสล้างมือได้เจลนะครับคุณ เดี๋ยวไปอยู่ตรงหน้าด่านนะเรียกหาน้องแป้งนะ น้องฝ้ายนี่เขารู้จักกับน้องแป้งเป็นอย่างดีนะมาเจอกันตลอดครับรู้จักกันดีแต่ว่าไม่เคยออกได้ออกคลิปด้วยกันเฉยๆเมื่อก่อนเขาก็ไม่กล้าออกกล้องนะ
ดูไอ้หน่อยมันขายดี
ก็ น้องแป้ง มาเที่ยวนะ ด่านเปิดมาเที่ยวนะนี่ครับหน้าด่านก็อยู่ตรงนี้เอง
ส่วนมากพี่แน่ก็จะบอกว่าเป็นพี่สาวพี่น้องแป้ง
พี่สาวน้องแป้งอะ
หน้าตาคล้ายกัน
<laughs> ไปมาเดินแม่สายครับวันนี้นะเดินตรงนี้ไปถึงด่านนี้ก็500 เมตรเองอ่ะ500 เมตรก็ถึงด่านเลย
เรียกหาได้แล้ว
แต่ว่าเชียงตุงไว้อีกไกลทุกภาพนี่เป็นท่าขี้เหล็ก
เดี๋ยวมีโอกาส ถ้ามีโอกาสด่านเปิด
ไปเที่ยวเชียงตุงเหรอ
ให้ลูกเด่นพาไปเที่ยวเชียงตุง พาไปด้วย นะ ได้ไหมเอาไว้อ่ะ
ไม่ได้
ตัวสาวๆรู้เหรอ
อันตรายมันอันตราย มันไม่ดี
แอบมีสาวอยู่ที่นู่นหรือเปล่า
ไปทำไมเชียงตุงอยู่บ้านร่องหวายดีแล้วทำไร่ทำนาช่วยยายนะ ยายลำบากเหรอ
มา แล้วตัวเองทำไมอ่ะไปคะ
ที่ไปเที่ยวไปทำงาน กระเทียมก็มี มะยงชิดก็มีครับ อย่าไปจับเขาไปจับแมวเขา
ฮะ
ไปจับแมวเขามาเร็ว นะเดี๋ยวก็ไปจับอะไรใส่ปากอีก
เจ้าของเลยสวย อะไร
นี่ก็มาถึงแล้วดู ถ้าป่าแน่มาถึงมาเห็นด่านนี้ป่าแน่นี่ คิดถึงเธอแทบใจจะขาด คุณด่านปิดประตูไว้หมดแล้วครับด่านเรานี่ครับด่านข้ามแค่ข้ามสะพานตรงนี้ไปก็คือ เมืองท่าขี้เหล็กเนาะนะครับนี่ครับ เนี่ยพอตอนนี้เขาปิดประตูไว้หมดแล้วครับเห็นไหมด่านปิดประตูหมดแล้ว ปิดประตูหมดแล้วไม่ได้เจอแล้ว
ไม่ได้เจอ
เจอน้องแป้งแล้วเจอน้องฝ้ายแทนแล้วกัน
ค่ะ
<laughs>
ดูน้องฝ้ายไปก่อนนะ
ช่องน้องแป้งเขาก็ลงคลิปทุกวันแหละ
ค่ะก็ ดูช่องน้องฝ้ายเสร็จก็ไปดูช่องน้องแป้งด้วย
ร้านนี้เป็น FC โรงเรียนนะเนี่ย
จริงเหรอ
ผมเขาเคยเอาทองให้ผมมาใส่อยู่นี่
เหรอ
โอ้นี่ ซื้ออยากได้ทองไหม อยากได้ทองไหมจะพาไปซื้อ
ได้
เนี่ย
อยากได้อยู่ ไม่ใช่ไม่ใช่ร้านนี้
ร้านนี้นะของดีซื้อให้ได้อยู่ถ้าร้านเนี้ย
ร้านที่เป็นสีแดงๆอะค่ะ
แต่ร้านนี้แหละนี่ก็แดง
ไม่แดงอันนี้มันเหลือง
แดงร้าน FC เราแล้วนะ คุณมาดูครับ เงียบๆหน่อยอยู่ด่านปิดนะครับ มาไม่สาย เกินครึ่งปีแล้วครับมาดูตลอดสายลมจอย ช่วงนี้ โอ้ย
แต่เข้ามาข้างในก็ถือว่าเงียบอยู่นะ
ครับเงียบๆอยู่เนาะตลาดสายลมจอย ก็
อุ้ย
แต่ของขายยังเต็มเหมือนเดิมนะครับแต่นักท่องเที่ยวอาจจะน้อยลง
เมื่อก่อนนี่ต้องแบบเดินแบบเบียดกันเลยนะ
หน่อย ครับ โอ้ แต่งร้านสวยมาใหม่
สวยเนาะ
ก็มีทุกอย่างครับ ซื้อผ้าเนี่ยไปเช็ดโต๊ะเช็ดบ้านอะไรใช้ดีนะยี่ห้อเนี้ยตัวเนี้ยนุ่มมากเลย นี่นุ่มดี
นี่ห่อเท่าไหร่อะ เออจะไปซื้อที่
เคยซื้อไหมเคยไปซื้อเคยซื้อ
เคยไปซื้อ90 บาทเอง
อ๋อที่ไหนอ่ะ
ข้างบน ร้านข้างบน
โซล่าเซลล์ครับใครอยากได้อะไร มาเที่ยวมีทุกอย่างนะ โอ้โซล่าเซลล์มีตั้งแต่อันเล็กอันใหญ่ดู
เอาไปใส่หน้าบ้านเราก็จะสว่างเนี่ย
สวย นะ เดี๋ยวจะหาซื้อจากผมมีร้านเจ้าประจำผมอยู่ ช่วงนี้ก็โซล่าเซลล์ขายดีครับร้านแถวแม่สายก็ยังแบบคนยังเยอะเหมือนเดิมนะ ร้านขายของยังเต็มเหมือนเดิมครับแต่คนนักท่องเที่ยวอาจจะน้อยแต่ว่า ของขายเต็มเหมือนเดิม มีคนละครึ่งเวลาเนี่ย โอ้มีของขายเยอะเลยอันนี้เคยใช้ที่สวนอะใช้ดีอันนี้ใหญ่อย่างนี้สว่างมากเลยนะ500 วัตต์ โอ้มีไฟเทคด้วย เอาไว้ใส่ที่สวนเนาะ โอ้ร้านนี้ประดับสวยครับ
เขากำลัง
เขากำลังแต่งร้าน แต่งร้านแต่งไฟครับนี่แต่งบิ๊กไบค์ได้บิ๊กไบค์ก็ผมเคยมาซื้อ โอ้ยเสียดายเสื้อกันฝนผมตัวเนี้ยซื้อไม่ได้ใส่สักครั้งเลยหาย
ไปตกหายใช่ไหม
ตกหายยังหนาเลยยังดีเลย700หายเฉยเลยไม่รู้ใครเจอเข้าร้านเดียวเมื่อกี้หมดไป 3,400 เท่าไหร่อะ3,340ได้โซลาร์เซลล์ เจ้าสวัสดีครับอ๋อ GFC ได้หมดไป3,340นะได้โซลาร์เซลล์ไป2ตัว อะไรอะนาฬิกาติดบ้าน1 อัน250ที่ดักที่ฆ่ามายุงเดี๋ยวไปรีวิวให้ดูเดี๋ยวไปถึงบ้านจะรีวิวให้ดูได้แต่ของดีวันนี้
หมดตัว หมดตัวเลยใช่ไหมคะ
หมดครับไม่ต้องไปร้านไหนละไปกินข้าวแรมฟืน20 บาทดีกว่า นะ
ล้มละลาย
แล้วหมดตัวจริงๆก็ได้หมดจริงๆนะ นี่มากินข้าวแรมฟืนไหมเนี่ย
ค่าแรงคืน
ข้าวแรมฟืนไหมคะ
ข้าวแรมฟืน
ถ้วยละ20 บาทจ้า
จ้าเอ้า ครับ
จ้ามันหมอ
ตัวสบายใจเดินไปเอารถเลย
เบาหวิว
จะกินข้าวไหม
หิวมากมากเลย
ไปกินข้าวแรมฟืน20 บาทไหม
เออเออ
ชอบกินไหม
กิน เดี๋ยวข้างบนมันมีหลายอ่ะมันมีกับข้าวหลายอย่างอยู่
กินข้าว ก็มาเดินใกล้กล้องขนาดนี้
อ้าว
เดี๋ยวพาไปกินข้าวแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวไปรีวิวให้ดูนะว่าซื้ออะไรมาบ้างวันนี้ หมดไปเยอะแต่ว่าได้แต่ของดีครับลุงเด่นเนี่ยเป็นคนเลือกเฟ้นของดีอยู่แล้วแหละไม่ดีจริงไม่ซื้อครับแล้วก็มันมีร้านประจำที่ผมซื้อแล้วมันได้ราคาถูก
หิวคง
เดี๋ยวไปซื้อซอสหม่าล่าสักถุงสองถุงดีกว่าซอสหม่าล่าหม้อไฟเนาะเอาไว้กินจะ
อ๋ออยากกินอยู่
ไปซื้อหม้อ
กินโอ้แต่กินหน้านี้ไม่คงไม่
บ้านเราไม่ร้อนหรอกกินฉงชิ่งกินตอนเย็นๆนี่ตอนเย็นอากาศดี หม้อไฟฉงชิ่ง นี่ชื่อร้านนี้ ร้านประจำผมเหมือนกัน หม้อไฟฉงชิ่งนะครับเป็นพริกหม่าล่าอะไรอย่างเงี้ย จ้า ร้านไหนอ่ะเดี๋ยวนะดู ร้านนี้หรือร้านนี้ ร้านที่เรามาซื้อประจำ เหมือนกันหมดเลย ร้านนู้นแหละ
ร้านไหน
ร้านนู้นแหละที่เขาทักเราเมื่อกี้แหละ ร้านแถวนี้ไม่มีร้านนี้ร้านนี้ก็มีร้านนี้มีร้านนี้นี่ร้านนี้ มาซื้อหม้อไฟพวกนี้นะครับเอาไป กินร้อนๆนี่อร่อยดีเนี่ยนี่อย่างพวกนี้เห็นไหม
เอาแบบที่มันมีผง
อันนี้ใส่
เป็นพริก อันนี้คืออะไร
ใส่ตีนใส่
นี่
ต้มไก่เนี่ย
น้ำเงี้ยวเหรอ
ต้ม <laughs> คนจีนเนี่ย ชาบู
อันนี้เป็นชาบูอ่ะ
พวกนี้มี
อันนี้เป็นยำ
เป็นยังไงครับยำ
ยำรวมมิตรซีฟู้ดนะเจ้า
ยำ อันนี้เป็นกระยำเหมือนกัน
เจ้า
ยำนี่
อันนี้เป็นปิ้งย่าง
ตัวนี้ที่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้มีอีกไหมครับ รสชาติแบบเนี้ย
ที่ยี่ห้อนี้ หรือว่าข้างบน
โอ้ยไม่อ๋ออย่างนี้เหรอเออนี่อร่อยเหมือนกันนะนี่นะเนี่ย นี่ใส่เนื้อเนาะ
ใส่เนื้อจ้ะ
โอ้นี่ถุงกี่บาทครับนี่
อันนี้120อันนั้น100
โอ้มันแพงอ่ะ
เจ้า
มันเป็นร้อยเลยนะ
เต้เลย
โอ้ อันนี้สำหรับกินเนื้อเลย100แต่อันนี้กี่บาท
อันนั้น4 ถุง 100เจ้า
อันนี้4 ถุง 100โอ้กินอย่างนี้ก็ได้
จีมันมีอย่าง
เรา เพิ่มซุปก้อนเนื้อเข้าไปรสชาติไม่หนีกันเยอะครับนะเพราะเปรียบเทียบกับราคา
อันนี้มันเป็นแบบยำ
นะ
เป็นแบบ
พริกทอด เป็นแบบขวดไปดูหน่อย เจ้านี้มาซื้อประจำนะครับมารีวิว3 รอบแล้วมั้งเนี่ยโรงเรียนได้อะไรมานะ
อะไรนะคะ
ได้อะไรบ้าง
ได้มาพริกหม่าล่า
พริกหม่าล่า เก็บไว้ได้นานได้นานอยู่ครับหน้าหนาวก็เอาไปทำไอ้
หม้อไฟ
หม้อไฟเอ่ยไปทำปิ้งย่างหม่าล่าอร่อยครับนะผัก ปิ้งถั่วปิ้งเห็ดปิ้งอะไรได้หมดเลยใส่ซอสหม่าล่า ส่วนนี้ก็เป็นเสื้อผงเสื้อผ้านะครับเดี๋ยวไปหากินข้าวดีกว่า ไปดูสาวไทยใหญ่ยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้ไปดูก่อน ไปดูสาวไทยใหญ่หน่อยนะ
ฮะ
แม่ค้าสาวไทยใหญ่ที่ขายนั่นน่ะสวยๆน่ะ
อ๋อ ดูได้อย่างเดียวไม่เป็นไร
ก็ดูอย่างเดียวแต่จะทำอย่างอื่นได้อย่างไรอ่ะ คนเขาก็มีนี่อยู่ ไป เนี่ยข้าวแรมฟืนที่เขาอยู่ตรงนี้ไปแล้วไปไหนแล้วครับนะ
เอาหยุดค่ะ
อ๋อวันนี้เขาหยุด มีข้าวกันจิ้นนะมั้ย
มีร้านนั้น
ข้าวกันจิ้นโอ้มีผักขายด้วย เจ้าประจำเราไม่เปิดครับวันนี้ แม่ค้า
อยากจะมาดูแม่ค้า
มันแอสัตมาดูลูกสาวแม่ค้า สาวไทยใหญ่
ไม่มีบุญ
ออกบ้านมาจับยาม
นี่กินร้านนี้ก็ได้มีก๋วยเตี๋ยวด้วยกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
<laughs> เออ
นี่ไงข้าวแรงฟืนตรงนี้
กินน้ำเงี้ยวดีกว่างั้นนะ
น้ำเงี้ยวครับผม
ครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยว
น้ำเย็นไม่มีไรมันก๋วยเตี๋ยวชิ้นใหญ่ไรมัน
เอาเส้นใหญ่ไม่ต้องเอาเส้นเยอะนะครับ
หนูเอาเส้นเล็กน้ำใสค่ะ
ครับกิน น้ำเงี้ยวถ้วยหนึ่งน้ำใสถ้วยหนึ่ง
จ้ะนั่งไหนดี
แล้วก็ไปกินขอกินข้าวแรงฟืนสักถ้วยหนึ่ง
โอ้กินหมดเหรอ
หมดหิวมากเลย
มันกินข้าวเช้ามาไง ข้าวแรมฟืน
ค่ะ
ข้าวแรมฟืนแม่พี่ไทยใหญ่อร่อย
เอาน้ำมายำด้วย
เอาน้ำเอาแบบน้ำหรือเอาแบบยำ
แบบยำ
แบบยำยำแห้งเนาะ ครับ
ทานนี่ไหมคะทานนี่ค่ะ
ครับ
เอาผักเยอะ
ตามราคานั่นแหละ20 บาทเหรอ
ๆจะเอาผักเยอะ
เอาอันนี้อย่างเดียวต้องผสม
เอายังไง
ไม่รู้เลยเธอ
เอา
ครับเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วนะ20 บาท อิ่มเลยครับนะมีโปรตีนสูง กินถั่วพวกนี้มันก็เหมือนกับกินเนื้อไง
เอามาทำมาจากถั่วใช่ไหม
ทำจากถั่ว ถั่วหลายๆชนิด
เราทานนี่เลย
เป็นอาหารเจด้วยครับนะ เจ
น้องเอาน้ำมายำ เอาเป็นน้ำค่ะ
เขาก็จะมีผักให้น่ากิน
เออน่ากินมาก
ขอดูนะ
เป็นเมื่อจะตัง
นี่
20 บาทค่ะ ขอบคุณเอง
กินอันนี้กินแล้วไม่อ้วนครับเพื่อเป็นสุขภาพนะ
เดี๋ยวเอาช้อนก่อนนะ
ข้าวแหลมฟืน
ปลาค่ะเขาไหมจ๊ะ
อ่ะยืนโชว์หน่อย ไป คนเหนือก็มากินน้ำเงี้ยวไปนั่งทางนู้นไหมไปนั่งฝั่งนู้น อย่าลืมถอดแมสนะ
ก็มาแล้ว
ไหนดูก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวน้ำใสเหรอโอ้กินหมดเหรอ
เมิดหิว หิวมากเลย
จริงเหรออันนี้น้ำใคร
น้ำฉัน เอา
เดี๋ยวนี้ขยับไปหน่อย อ่ะ
นี่นะเอาอันนี้นะ ชิมก่อนอร่อยไหม นัวอยู่นัวแบบ
เอาลองชิมนั่นนะข้าวแรมฟืนหน่อยข้าวแรมฟืนไทยใหญ่
หิวหิวหิว
เดี๋ยวถ้าไปเที่ยวเชียงตุงก็ไปได้กินชื่อเชียงตุงกันนะข้าวถั่ว ครูคำอีนี่ชอบหลายอย่างนะครูคำอีก็รู้จักน้องฝ้ายดีนะมาเจอกันบ่อย
หอม หอม หอมเหมือนเต้าเจี้ยวอ่ะ
ถั่วไงไม่ใช่เต้าเจี้ยว
ถั่ว มีเหมือนมีน้ำเขามีเหมือนมีเต้าเจี้ยวด้วย
ที่จริงพี่ก็อยากจะกินข้าวแรมฟืนด้วยนะ
ก็คือ
กินไปก่อน เดี๋ยวก็เดินไปเอารถเลยแล้วก็กลับหมดเงินเยอะเดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยนะว่า วันนี้ลุงเด่นมาช็อปอะไรบ้างเบิกเงินกับใครได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> หมดเลย
ไม่มีไม่ฝืน
อันนี้มันเกินงบประมาณนะมีงบมาแม่สายอยู่ไม่ถึงมีงบมาแม่สาย1,000อ่ะตอนนี้มันใช้ไป 3,400 ละ คือหมดงบครับกลับเลย ร้านอาหารมันต้องแวะกินขนมจีนน้ำเงี้ยวพร้อมแต่ว่าได้ของเยอะนะเดี๋ยวพาไปดูครับว่าได้อะไรบ้าง
ก๋วยเตี๋ยวด้วยอันนี้กินด้วยกัน
มาแล้วขนมจีน
อ๋อน้ำเงี้ยวจาก
โอ้น้ำเงี้ยวไตน้ำเงี้ยวไตครับ
น้ำเงี้ยวไทย
น้ำเงี้ยวไตนะครับไม่ใช่เป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวบ้านเรานะเนี่ยเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวไตโอ้น่ากินนะ
เขาใส่อะไรเนี่ย
เลยครับผม
โอ้ใส่มะนาวให้เอาบีบให้หน่อยบีบมะนาวให้หน่อย
น่าใส่หน่อยครับ
โอ้
เยี่ยวใส่หน่อยเยอะๆ
เนาะมันเป็นแบบ
ครับ
เยี่ยวหน่อย
เหมือนเป็นเหมือนแบบเขาผัดพริกแล้วเขามาราดข้างหน้าเนาะอุ้ยน่า
อร่อย
เอาใส่หน่อยอันนั้นน้ำบะจ่างหรือเปล่าอะไรนะ
ทานอ่ะ
จางนะครับ
บะจ่างบะจ่างกับเชียงตุงไงเนี่ยน้ำจางน้ำจางใส่ดิ มันไม่เค็มนะมันเป็นซอสถั่วเหลืองครับไม่เค็ม
ใส่เยอะไหม
อีกนิดหนึ่งก็ได้อ่ะ
พอแล้วเนาะ
นี่หน้าตาของ น้ำเงี้ยวบะจ่าง
จะปรุงอะไรอีก
นี่กินอย่างนี้นะครับ
แบบไม่
20 บาทอิ่มละเรา
ปรุงเยอะนะ อร่อยอยู่ไม่ปรุงละ แบบ
เอากินครับก็ไม่ต้องถ่ายตอนกินแล้วเนาะเดี๋ยวไปดูรีวิวของว่า
เราได้อะไรมาบ้าง
ได้อะไรบ้างนะ นี่ ผมขอชิมนี้แล้วกัน ไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องครับกินแป๊บเดียวเดี๋ยวไปละ
ก๋วยเตี๋ยวของเขามันเหมือนก๋วยเตี๋ยวโบราณอะ เหมือนที่เมืองลาว
ซุปเข้มข้นเดียว ไปดูลองชิมมาดูหน่อย ชิมน้ำซุปให้ดูหน่อย แซ่บบ่
มันเหมือนน้ำยากะเอ้ยน้ำยาป่าที่สูตรคุณนาย
ไม่เหมือนเลยอันนี้อร่อยแล้ว แค่นี้แหละกินไปเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเอารถแล้วครับตังค์หมดละ
น้ำเงี้ยวไต
แต่เรากินให้หมดนะ
หมด
เป็นยังไงบ้าง
อิ่มมาก
อร่อยสุด
อร่อยค่ะ
ตอนนี้กี่โมงไม่รู้บ่ายโมงบ่ายสองแล้วมั้งนะครับ
เมื่อกี้ ที่เหมือนกับจะกินได้ทั้งร้านเลยอ่ะ หิวมาก
<laughs> ไปเดินกลับไปเอารถกันดีกว่าเนาะ ไปเดินต่อครับ ก็แม่ค้าสาวไทยใหญ่ไม่มาแล้ววันนี้เราอยู่หลังวิหารดอยวัดดอยเวาข้างบนเนี่ยครับ ก็บรรยากาศดีนะ ไปกลับไปเอารถเราดีกว่าอำเภอเชียงแสนนะแวะมาเอาของมาส่งเอาพริกลาบมาส่งครับมาอยู่ร้านนกต้อม หมูสดนะเจ้าของเป็น FC โรงเรียนใจดีแถมหมูฮื้อตัว
เอาหอไปด้วยเนี่ย
ฮะ
หอ
แถมของอ๋อเนาะอ๋อครับ
รถ มันจนเมื่อคืนนี่นะ
ฮะ
รถมันจนกับเดี๋ยวคืนนี่พอดีเก็บมา
โอ้ <laughs> ใจดีขนาดมาซื้อจิ้นหมูแถม ของอ๋อแถมหมูตัว ใครมาอำเภอเชียงแสนเนี่ยมาแวะซื้อด้วยครับร้านเนี้ยพอป้ายม่วงๆเขียวๆนะครับนกต้อมหมูสดเนี่ยมีเบอร์โทรนี่ตัวขายปีกขายทรงนะมีหมูสดหมูบด มีไส้ห้วนมีสปาครับนะโอ้แถมเสี่ยวซี่โค้ง <laughs> ไปแถมนักงานเดี๋ยวจะมาเรียกกันไหมนะ เป็น FC โรงเรียนนะครับใครมาตั้งเชียงแสนก็แวะมาซื้อเนื้อหมูบดหมูงามๆครับขาหมูก็มีนั่นนี่ ของเมาะๆนี่ครับขอบคุณหลายๆขอบคุณค่ะเลยแถมมันจะได้ขนาดละซื้อร้อยเดียวว่าจะเป็นเครื่องยาผมจะไปหายาขอบคุณจะหลายครับไอ้ขอบคุณครับ
กินเพื่อผมนะสองแก้ว
ได้จัดคือครับ <laughs> ครับครับครับเดี๋ยวอันนี้เป็นช่องไม้เนอะครัวโรงเรียน
ขอบคุณครับพี่
Family
ส่งไม่เลย
ช่องของแฟนผมเนี่ยลองเข้าไปดูคนที่ตามเด้ออยู่ครับออกพรุ่งนี้แหละไปแล้วครับขอบคุณจะหลายครับครับครับ โอ้ได้ใจดีขนาดแถมจิ้นหมูฮื้นโรงเรียนตัวว่ะ <laughs> ซื้ออะไรมา อุ้ยน้องคนนี้น่ารักมากเลยนะเหมือนกับดาราเลย ว่าจะ
ได้ดอกไม้ไปไหว้พระค่ะ
เวลาพูดกล้องอ่ะไม่ต้องมองกล้องไม่ต้องมองหน้าพี่มองกล้อง ไม่ต้องไปมองหน้ามองกล้องสิมันคนตาขีอ่ะ
อะไร
เวลามองกล้อง ไปยังไม่เห็นโหนี่ไปแม่สายนะทะลุมาถึงไหนเนี่ย
เชียงแสน
เชียงแสนต่อเดี๋ยวก็จะเข้าดอยหลวงเข้าเวียงเชียงรุ้งครับโอ้เดินกันยาวๆผักอะไรอ่ะ
เห็นผักเนี่ย มันเป็นแบบ
มาถึงบ้านนะครับเวลาค่ำมืดพอดีเนาะก็เดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนๆดูหน่อยวันนี้ลุงเด่นได้กับ น้องฝ้ายได้อะไรมาบ้างเนาะได้ นี่อันตัวนี้โฆษณาตัวใหญ่เหรอแผงใหญ่ดูแผงชาร์จมาดิลองไงให้ดูหน่อยดูไงแผงชาร์จหน่อย
โซลาร์เซลล์ กินขนมอยู่
แผงชาร์จมันดู ใหญ่ครับคือเนี่ยมันใหญ่คุ้มมีเจ้านี้แหละได้ราคาที่ดีที่สุดละนะแล้วก็มี เนี่ยเปิดทีสว่างไป7บ้านเอาคว่ำเลยคว่ำไว้
ก็ไว้
จะลองทดสอบดูแล้วได้3สีด้วย โอ้มันสว่างมากมันมี แสง warm แสงได้3สีครับสีขาวสี warm นะแล้วก็ได้ อันนี้ถูกมาก ถือว่าใช้ดีอยู่นี่เป็น ไม้ตีกันยุงที่มันสามารถตั้งไว้ได้แล้วก็เปิดไฟล่อมันเราขี้เกียจ
ก็แล้วยุงจะ
ล่อ
มาเข้าเอง
สมมติเราไว้ในบ้านเราเนี้ยยุงมีไม่เยอะแต่เราขี้เกียจไปตีมันมันล่อยุงให้มายุงมาติด
ตัวนี้คืออุณหภูมิความร้อนที่มันจะเข้ามา
ร้อยกว่า มันไม่ใช่สีนี่ไงสีเนี่ยมันเป็นสีล่อยุงอะสีเนี่ย
ก็นั่นแหละเขาบอกว่ามันเป็นอุณหภูมิ
ไม่ได้เกี่ยวอุณหภูมิเกี่ยวกับสี
จริงเหรอ
ล่อ
นะ
มีไฟฉายด้วยแล้วก็มีอะไรอีกทำไมหมดตั้งหลายเยอะซื้อไฟมา2ชุดเนาะมี
ยาย นี่
ผ้าเช็ดมืออย่างนี้ดีนาโน
ผ้าเช็ดบ้าน
ผ้าไม่เช็ดเท้า
ผ้าเช็ดเท้า
ได้ผักมา มีอะไรอีกอ๋อแล้วนาฬิกาอันนี้เอามาโชว์หน่อยนาฬิกานี่250 บาท
มาอีกเครื่องนึงพี่จิ๋วไปแล้ว
อ๋อ ลองแกะนี่ดู ซื้ออันนี้มา2ตัวมันก็เลยหมด 3,000 กว่าบาท นะครับ
นี่คืออะไรนาฬิกาเหรอ
อันนี้นาฬิกาไว้ในบ้านแบบ ลองเปิดดูไม่รู้เหมือนกันนะ
เปิดยังไง
เวลาเอาไว้ในบ้านมันเห็นชัดดีอ่ะ
กดดู
มันมีสวิตช์อยู่มั้ง
เอา
ร้านนี้ไม่มีปัญหาร้านนี้เรารู้จักกันสนิทกันดี
ไม่เราต้องมีวิธีเปิดก่อนเปิดกันยังไงเขาไม่ได้ใส่ฐานให้หรือเปล่า
มันเอาตั้งได้
เดี๋ยวค่อยดูก่อน
เขาอาจแต่มันมีปลั๊กเสียบมาให้นะมันอาจจะ
อ๋อ
แบตมันหมด ไม่มีปลั๊กเสียบให้เอาไว้ในบ้านสวย
แป๊บ
บอกเลขดี เอาละครับแล้วตอนเย็นนี้เราได้อะไรมากินนะ
จอผักกาด
ไม่ใช่เขาเรียกว่าไก่ ปูเขียวหางดอก
อีหยัง
ยกมาโชว์หน่อย
อะไร
นั่นแหละ
นี่เหรอ
ปูเขียวหางดอกนั่นแหละ
โอ้ยจักนี่อย่างผู้เขียวหางดอก
นี่แหละปูเขียวหางดอก
นี่เหรอ
<laughs> เย็นนี้เดี๋ยวจะทำนี่แหละครับเมนูปูเขียวหางดอก
ตามมุกลุงเด่นไม่ทันแต่ละมุกเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ย
เอาไปนะครับก็รีวิวให้ดูประมาณนี้นะขอพี่แต่ของดีๆใช้วันนี้เดี๋ยวจะเอาใส่ตรงนี้ให้มันสว่างก็คือไม่ต้องเปิดไฟบ้านก็คือเปิดแต่โซลาร์เซลล์ดู
หน้าบ้านมีแล้วโซลาร์เซลล์แต่
ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลุงเด่น
ครับช่องครัวลุงเด่น Family นะเป็นถ่ายช่องเกี่ยวกับครอบครัวเนาะการเดินทางการรีวิวอาหารการกินการทำอาหารนะครับไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขอตัว เค้กมาจาก
ไปดูของโยมก่อนเนาะ